เฉลยแล้วนะทุกคนวันนี้ทีม food support เป็นของทีม glam ทีมพี่ช่างผมแล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าอย่างพี่แมงนั่นเอง ตอนแรกเราเดาๆไว้เป็นพี่ยุนไม่ใช่นะ ตอนนี้มีคนมาเฉลยแล้วว่าเป็นแก๊งพี่แมง แก๊งช่างทำผมช่างแต่งหน้า สุดประจำสุดแสนจะรู้ใจของลิซ่า ในวันนี้ food support ก็คือฉ่ำเหมือนเดิมเลยนะ มีทั้งขนมปลา แถมไม่ใช่ขนมปลาธรรมดา คือขนมปลาที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก แล้วก็มีข้อความน่ารักนะครับจากทีมของพี่แมง เสียงเชียร์ของลิซ่าอยู่ที่นี่แล้วนะ ถึงลิซ่านักแสดงของเรา คุณกำลังลำบากกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นอยู่นะ และขอให้นักแสดงและทีมงานทุกคนมาทานอาหารให้ดี รักษาสุขภาพให้แข็งแรงสำหรับการถ่ายทำวันนี้ให้ดีกันเถอะ ข้อความเล็กๆ สั้นๆ น่ารักน่ารักนะครับเผื่อที่ลิซ่านั้นจะเดินมาดูของ จะเดินมาดู food support แล้วก็ได้อ่านข้อความเหล่านี้ก็จะมีกำลังใจในการถ่ายงานต่อไป แถมยังมีขนมแล้วก็น้ำอุ่นๆ อร่อยๆ ให้กับลิซ่าแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนด้วย และนอกจากนั้นนะครับในการส่ง food support เนี่ยแฟนเกาหลีนะครับแม่ๆอินเตอร์รวมไปถึงชาวเนติเซนมีการออกมาแซวลิซ่ากันยกใหญ่เลย นับตั้งแต่ที่มีการถ่ายทำอย่างเป็นทางการมาปุ๊บ เห็นมาตลอดว่ามีรถนั้นมาส่ง food support ไม่ขาดสายเลย เพราะทุกครั้งเลยนะครับที่มีการออกมา หรือว่ามีข่าวออกมาว่าลิซ่านั้นเข้ากองถ่ายทำนะ เข้ากองนอกสถานที่นะ ก็จะมีรถ food support ทั้งของลิซ่าเอง ของพี่ๆนักแสดงคนอื่นรวมไปถึงของทีมงานที่เข้าไป support ในเรื่องของอาหารการกิน น้ำดื่มต่างๆ และทุกครั้งเลยจัดหนักจัดเต็มมาก อย่างวันนี้วันล่าสุดมาถึง สอง คัน ทั้งน้ำทั้งขนม วันก่อนหน้านั้นก็มีทั้งมินนี่แล้วก็หลุยส์วิกตอง วันก่อนหน้านั้นอีกก็ยังมีของ member Blackpink เข้ามาเสิร์ฟ ยังไม่รวมถึงทีมงานต่างๆ ที่คอยส่งให้กับลิซ่าอีก คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว กองนี้โคตรจะอิ่มหนำสำราญเลย เนติเซนเกาหลีถึงกับแซวนะครับว่านี่มาถ่ายหนังจริง ๆ ใช่ไหมหนังแอคชั่นจริง ๆ ใช่ไหม ไม่ใช่เทศกาลจัดงาน truck food ใช่ไหม เพราะว่ามันเยอะมากเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องปากท้องของทีมงานแน่นอนกองนี้ อุดมสมบูรณ์ กินอิ่ม นอนหลับฝันสบายแน่ อย่างว่าอะไรครับลูกสาวของลิลลี่ ใครก็อยาก support ใครก็อยากส่งของไปให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเข้ากองที่ไหน เข้ากองวันไหน จะค่ำจะเช้า จะดึกดื่น จะอยู่ในสตู ก็มีคนคอย support คอยส่งเสริม คอยสรรหาน้ำ หาข้าว หาขนมเอามาให้ลิซ่า แล้วก็พี่ๆนักแสดงทีมงานทุกคน มารอดูกันดีกว่านะครับว่าคิวถัดไปจะเป็นของใคร ใครจะอยากส่ง food support ไปให้ลิซ่าบ้าง จะมีพ่อหนุ่มตาเขียวคุณเฟรเดริกแอบส่งไปให้ไหม อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้แทบจะทุกคนที่อยู่รอบตัวลิซ่าเขาส่ง food support ไปให้ลิซ่ากันหมดเลย คลิปนี้อัปเดตสั้นๆดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ